ที่รกร้างน้ำแข็งพันลี้ใจถึงมีคนทำสมาธิ หรือข้าอดนอนจนตาลายเนี่ย มีคนจริงๆด้วย ลมหนาวนี้ราวคมมีด เขาคงไม่แข็งตายไปแล้วหรอกนะ หายใจรวยรินแต่กลับผ่อนยาว ใบหน้ายังมีสีเลือด ยังมีชีวิตอยู่ เสียงอะไรนะ แย่แล้ว จะถล่มแล้ว
ทรมานในผนึกน้ำแข็งมาสามเดือน ในที่สุดก็มีลมหายใจคนเป็น มาทำลายค่ายกลมังกรเขียว
โชคดีได้เจอข้า ในแดนรกร้างนี้ไม่มีใครช่วยเจ้าได้แล้ว
กระดูกหยกวิญญาณน้ำแข็งนับเป็นอาหารชั้นเลิศ อืมส่วนอีกคนดูจะห่วยไปหน่อย